สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณดา เจษฎารมย์ ชื่อเล่นชื่อน้องนาเดีย ชั้นป .สี่ เลขที่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ สิบเอ็ด ค่ะ โอมพินิจมหาพิจารณา บทนี้เน้นใช้ปัญญาใคร่ครวญหาด้วยเหตุผล ไม่หลงเชื่อตามผู้คน รู้ยับยั้ง รู้ชั่งใจ ฝึกการคิดเชิงวิจารณ์ แยกแยะผ่านข้อสงสัย สรุปเป็นเว้นวรรคได้ ย่อหน้าใดให้เหมาะสม กันตาทำอะไรน่ะ ง่วนเชียว วันนี้ไม่ออกไปวิ่งเล่นหรือขยันใหญ่นะเรา ตะวันถามน้องสาว ซึ่งนั่งก้มหน้าก้มตาเขียนอยู่ บนโต๊ะมีกระดาษวางเต็มไปหมด พี่ตะวันมาช่วยกันหน่อยสิ จะไม่ทันอยู่แล้ว แทนที่จะตอบคำถาม กันตากลับเรียกพี่ชายให้มาช่วย ช่วยอะไรล่ะ ไม่บอกแล้วจะรู้ได้ไง พี่ชายติงพร้อมกับเดินมาชะโงกหน้าดูว่าน้องสาวทำอะไร เขียนอะไรน่ะ ถ้าท่านไม่ทำตามนี้ภัยพิบัติจะมาถึงท่านในสามวัน เจ็ดวัน นี่มันอะไรกันกันตา แล้วเขียนอะไรมากมายอย่างนี้ตั้งไม่รู้กี่แผ่น พี่ชายถามอย่างแปลกใจ ก็นี่แหละกันตาได้รับจดหมายนี่มาจากใครก็ไม่รู้ บอกว่าทันทีที่ได้รับให้เขียนให้ครบ ยี่สิบห้า ฉบับ แล้วส่งทางไปรษณีย์ให้เสร็จภายในเจ็ดวัน ไม่เช่นนั้นจะมีอันเป็นไป นี่กันตาเพิ่งเขียนได้สิบฉบับเอง เหลืออีกตั้งสิบห้าฉบับ พี่ตะวันช่วยน้องหน่อย นะ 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 กันตาอ้อน ไม่เอาหรอกกันตา มีเหตุผลหน่อย เชื่ออะไรกับจดหมายแบบนี้ แล้วดูสิ นั่งเขียนจนหลังขดหลังแข็ง นึกว่าทำรายงาน ที่แท้นั่งเขียนจดหมายลูกโซ่นี่เอง ตะวันบ่นน้องสาวพลางเอื้อมมือไปจะรวบรวมกระดาษที่วางเกลื่อนอยู่บนโต๊ะ แต่น้องสาวจับมือไว้แล้วพูดว่า พี่ตะวันน่ะไม่ช่วยแล้วไม่ต้องมาว่า ถอยไปเลยไม่ต้องมายุ่ง กันตาจะรีบเขียนให้เสร็จ แล้วยังต้องจ่าหน้าซองอีก ยี่สิบห้า ซอง พรุ่งนี้ต้องไปขอจดบ้านเลขที่จากเพื่อนทั้งห้อง กันตามีอยู่แค่สี่ห้าคนเองที่สนิทสนิท กันตาพูดไปบ่นไป มือก็กันพี่ชายไว้ไม่ให้มาหยิบกระดาษ กันตาเชื่อพี่สิ อย่าเสียเวลาเลย มันไร้สาระ ไม่ กันตาปฏิเสธพี่ชายทันที เชื่อสิ ตะวันพยายามโน้มน้าวใจน้องสาว ไม่ กันตายังคงยืน ขออภัยค่ะ ไม่ กันตายังคงยืนกรานเสียงแข็ง สองคนพี่น้องทะเลาะอะไรกันอีกล่ะ โตแล้วยังทะเลาะกันอีกหรือ แม่ร้องทักพร้อมกับเดินเข้ามากับพ่อ แม่ดูพี่ตะวันสิคะ กันตาจะรีบทำงาน ขอให้ช่วยก็ไม่ช่วย กลับมาแกล้งจะไม่ให้กันตาทำ ถ้าเสร็จไม่ทันเวลาแล้วก็ แม่ครับ ดูกันตาสิครับ แทนที่จะเอาเวลามาทบทวนบทเรียนจะได้ไม่ต้องหูตา ขออภัยค่ะ แทนที่จะเอาเวลามาทบทวนบทเรียนจะได้ไม่ต้องหูตาเหลือกเวลาใกล้สอบ นี่กลับมานั่งเขียนจมลซอะไรก็ไม่รู้ ยี่สิบห้า ฉบับส่งไปให้เพื่อน ยี่สิบห้า คน แล้วคงจะขยายต่อไปอีกคนละ ยี่สิบห้า ฉบับ ไม่รู้จบแน่ๆ พี่ตะวันน่ะ เขาเรียกว่าจดหมายลูกโซ่ เขาไม่ย่อกันหรอกคำอย่างนี้ กันตาค้อนพี่ชาย พ่อว่าที่พี่เขาพูดก็ถูกนะลูก เราไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ เพียงเพราะถูกขู่แค่นี้มันจะกลายเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่หวังดีไปได้ พ่อพูดพลางลูบหัวกันตาเบาๆ แม่ก็เคยได้รับนะลูก ไม่ใช่ฉบับเดียว หลายฉบับเชียวแหละ แต่แม่ก็ทิ้งไป ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แม่พูดบ้าง จริงหรือคะ แล้วแม่ได้รับตั้งแต่เมื่อไรคะ กันตาหันไปจับมือแม่พลางถาม นานแล้วลูก สมัยแม่ยังเด็กเท่าลูก เขาก็เล่นกันมานานแล้ว ใครหลงเชื่อก็ก้มหน้าก้มตาเขียนกันไป พอส่งไปให้เพื่อน เพื่อนก็ส่งกลับมาหาเราอีก วนไปมาไม่รู้จบ จึงเรียกว่าจดหมายลูกโซ่ไง แม่ตอบ จริงๆหรือคะ แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นกับแม่เลยหรือคะ งั้นกันตาเลิกเขียนดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร กันตาพูด พลางผลักกองกระดาษตรงหน้าออกไปจากตัว ดีแล้วลูก คนเราไม่ควรหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าเราทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดแก่เราเสมอ การไปหวังอะไรลมๆแล้งๆ หรือหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะลูก ผลที่เราได้รับย่อมเกิดจากการกระทำทั้งนั้น ถ้าลูกตั้งใจเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนต่างๆให้เข้าใจ เวลาสอบลูกก็จะสอบได้ แต่ถ้าลูกมัวไปเล่นหรือทำอย่างอื่นไม่สนใจบทเรียน ลูกจะสอบได้อย่างไร พ่อพูด ค่ะพ่อ กันตาจะจำไว้และจะทำให้ได้ จะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ กันตาเงยหน้าขึ้นบอกพ่อและแม่ด้วยท่าทางมุ่งมั่น แม่อยากเห็นลูกของแม่ทั้งสองคนเป็นคนที่มีเหตุผล การจะเชื่ออะไรเราควรใคร่ครวญและพิจารณาให้ถี่ถ้วน ไม่ใช่สักแต่ว่าใครมาบอกอะไรก็หลงเชื่อตามเขาไป แล้วมานั่งเสียใจภายหลัง แม่พูด คนเรามีความเชื่อต่างกัน เราได้ยินหรือได้เห็นอะไรก็เงียบๆไว้ก่อน แล้วค่อยๆคิดหาเหตุผลก่อนตัดสินใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้ามีเหตุผลพอฟังได้เราก็รับฟัง ถ้าไม่ค่อยสมเหตุสมผลเราก็นิ่งไว้ฟังเขาก่อน เขาอาจมีมุมมองที่ต่างออกไป คุณปู่เคยบอกพ่อว่าเห็นอะไร ได้ยินอะไร เกิดอะไรขึ้น ให้ตั้งสติแล้วท่องว่า โอม พินิจมหาพิจารณา สติมาปัญญามี แล้วจะไม่พลาดหรือพลาดก็น้อย พ่อพูด ผมจะจำไว้ใช้บ้างนะครับ เห็นอะไรแล้วคิด ได้ยินอะไรแล้วคิดก่อนตัดสินใจ นะกันตานะ ตะวันพูดพลางมองหน้ากันตา กันตาพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม ทั้งสองคนพูดพร้อมกันว่า โอม พินิจมหาพิจารณา สติมาปัญญามี แม่ยิ้มและโอบบ่าลูกทั้งสองไว้ แม่ภูมิใจลูกทั้งสองมากจ้ะ แม่พูด พ่อก็เหมือนกัน พ่อเสริม ครับ ผมและน้องจะจำคำที่พ่อแม่สอนวันนี้ไว้และจะทำตามให้ได้ ตะวันกล่าว กันตาด้วยค่ะ กันตาจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจและจะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ว่าแต่จดหมายลูกโซ่นี้กันตาเขียนให้ครบแล้วเอาไปส่งดีไหมคะ กันตาถาม อ้าวอ้าวอ้าว สามเสียงร้องออกมาพร้อมๆกัน กันตาล้อเล่นไม่ทำแล้วค่ะ กันตาพูดพร้อมกับหัวเราะ ไปกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวกับข้าวเย็นหมด แม่พูด ไปลูก พ่อชวน ครับ ค่ะ ลูกทั้งสองตอบพร้อมกัน ขอบคุณค่ะ